Hello, one, two, three. Hello, welcome back once again. I am in the different places today. This is another place and it's actually in a public place. นี่คือสถานที่จะเรียกว่าสาธารณะดีไหม Well, I think it is. Uh, but there's a room over here and this is a doorknob of a room. Some room. I am somewhere in the world. อยู่ในที่ที่หนึ่งบนโลกแห่งนี้ ไม่บอกดีกว่าว่าอยู่ที่ไหน Yeah. And but the thing that I'm going to talk about today is about this sign. Can you read it? It's like um, uh, non-smoking sign. It's like as a reminder. มันคือสิ่งที่จะไปแจ้งเตือน ไม่ใช่แจ้งเตือน มันคือไปเตือนให้คน เฮ้ย ห้ามสูบบุหรี่ณที่ณที่แห่งนี้อะไรเงี้ย Well, there are two main words that I want to talk about. There are two main words that I want to talk about here is the this is one of them, prohibited, prohibited, and another one is fine. Okay, let me put you down here first. เดี๋ยวเอาลงก่อน มันมีสองคำที่อยากจะพูดถึงในที่นี้ก็คือคำว่า เดี๋ยวนะ นั่งลงก่อนเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ปะมาตรงนี้มันเขียนว่า smoking in this area, smoking in this area is prohibited. แล้วก็ full stop อีกประโยคนึงคือ fine two thousand บาท ป้ายแบบนี้เนี่ยเราเห็นเราพบเราเจอเรื่อยๆ บ่อยๆ หลากหลายที่เลย ซึ่งเนี่ย English is all around ถ้าเกิดเราแค่สังเกตมันสักนิดหน่อย เราก็จะได้เรียนรู้เพิ่มศัพท์ไปด้วย Yeah, well, smoking in this area การสูบบุหรี่ในบริเวณที่อย่างนี้เนี่ย is prohibited. Is prohibited หมายถึง is prohibited มันคือถูกต้องห้าม การสูบบุหรี่ในที่ตรงเนี้ยมันถูกต้องห้ามหมายถึงว่า prohibited เป็นเรื่องของไม่อนุญาตให้ทำก็คือการต้องห้ามนั่น is not allowed, is not allowed แล้วก็โครงสร้างนี้ก็คือเหมือนเป็นโครงสร้าง passive voice หรือว่ากลับหัวกลับหางนั่นเองก็คือว่าเนี่ยถูกห้ามนะการสูบบุหรี่ในที่มันถูกห้ามนะ is prohibited ออกเสียงว่า prohibited ก็มาจากว่า prohibit, uh, prohibition, stuff like that, something like that. Fine อันนี้ก็อีกหนึ่งคำที่น่าสนใจมากๆ Oh my gosh, I forgot that I should have turned on the spotlight so that I will look much brighter, a little bit more brighter. Well, okay, ตอนนี้เปิดไฟหน้ากล้องแล้ว ลืม I forgot, I forgot. Well, fine ปกติเราจะว่า fine, I'm fine, how are you, I'm fine เป็นไงบ้างสบายดีไหมอะไรเงี้ย แต่อีกหนึ่งความหมายนี่ไง และคำนี้ทุกคนควรจะต้องรู้นะ เพราะมันอยู่ในแบบเจอหลายหลากหลายที่อะ fine เขียนว่าอะไรนะ fine two thousand บาท ถ้าจะไม่ผิดเนาะประมาณนั้น เมื่อกี้เห็นเนาะ fine อ่ะ อีกหนึ่งความหมายคืออันนี้ไง two thousand บาทคืออะไร ก็คือค่าปรับนั่นเอง ถ้าเกิดว่าใครที่สูบบุหรี่ในที่แห่งนี้ ซึ่งเขาถูกห้ามไว้ ห้ามสูบบุหรี่ แล้วก็มันจะมี uh, punishment มันจะมี punishment จะมีการลงโทษก็คือถูกปรับ two thousand บาท สองพัน บาทนั่นเอง Yeah, and this is this is uh, this pretty much it for today's episode. Uh, well, English is all around. ภาษาอังกฤษมันอยู่รอบตัวจริงๆ ขอแค่เราสังเกตมันนิดหนึ่งเท่านั้นเอง Yeah.
Mm-hmm. Yeah, okay, that's it. And I will see you in the next video. Thank you for watching. Stay healthy. And till next time, bye. Take care.